ทรชนคนค้ายาอีสานใต้ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณหน้าศาลาตำรวจตระเวนชายแดน ที่ สองสองสี่ จังหวัดศรีสะเกษครับญาติได้แนะนำคณะท่านที่ได้ร่วมแถลงผลกันนะครับ มีการประสานงานปฏิบัติการกันอย่างเข้มแข็ง
บำบัดฟื้นฟูนะครับผู้เสพยาเสพติดซึ่งเราทำงานควบคู่กันไปนะครับก็หวังว่าปฏิบัติให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลของทางสำนักงานตำรวจภูธรแห่งชาตินะครับเราก็หวังว่าปัญหาเหล่านี้นะครับจะลดน้อย
เราเมื่อคืนครับที่เราชุดตำรวจล่าสุดเมื่อคืน
ปฏิบัติในการขับเคลื่อน วาระการป้องกันและแก้แปด พิทักษ์นครลำดวนนะครับมาตั้งแต่วันที่
เอ่อ เราได้ รับความร่วมมือแก้เบาะแสจาก หกพันแล้วก็เก้าพันตามลำดับครับ
คือยอด
แล้วรวมของกลางเนี่ยประมาณแสนเจ็ดนะครับของกลางยกทรัพย์ประมาณสามล้านห้า
ตอนนี้
รถหกคัน
ครับเฉพาะปีนี้เนี่ยเฉพาะของกลาง
ดังนั้นที่ว่าเมื่อต้นเดือนเราก็จะขยายเครือข่ายตามลำดับที่ผมชี้แจงนะครับ นะ
ของกลางนะครับคราวนี้ก็สามารถยึดทรัพย์ได้ประมาณสักสาม
สามล้านห้าครับ
สามล้านห้านะครับก็จะมี
รถยนต์ที่ปรากฏนะครับรถยนต์ทรัพย์สินที่ยึดทรัพย์
ห้าคัน
ห้าคันครับ
ห้าคัน
รวมทรัพย์แล้วสามล้านห้าที่ที่ประเมินราคา
นำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนให้มั่นใจนะครับในทุกเครือข่ายการข่าวเองเราก็ประสานกันนะครับอย่างเช่นในช่วงนี้เครือข่ายในการปฏิบัติในหลายเรื่องที่เราดำเนินการ เฉพาะสี่เดือนนะครับเกือบล้านเม็ดก็ถือว่าผลการปฏิบัติก็ก็ก็ได้มีผลงานค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้จากปีที่แล้วเราทั้งปีประมาณสองล้านเศษเฉพาะยาบ้าปีนี้ก็ประมาณสี่เดือนก็เกือบล้าน
ครับเกิดมา
ครับก็ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าจะ
ก็จะเข้มงวดต่อไปครับ
ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับเราก็ต้องเข้มงวดต่อไปนะครับเพื่อสกัดกั้น ยังปฏิบัติด้วยความเข้มข้นต่อเนื่องถ้าหากพี่น้องประชาชนนะครับมีข้อมูลข่าวสารมีเบาะแสนะครับก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับผ่านทั้งในส่วนของเครือข่ายของทางตำรวจของทางมหาดไทยของทางศูนย์ดำรงธรรมนะครับซึ่งเรามี หมายเลขโทรศัพท์และเครือข่ายแจ้งไว้แล้วนะครับก็ขอความร่วมมือได้แจ้งมาก็เรียนยืนยันว่าข้อมูลทุกข้อมูลที่ได้รับมานะครับทางจังหวัดจะดำเนินการทั้งในส่วนที่เป็นความลับและก็จะเข้าดำเนินการกับกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับแจ้งอย่างจริงจังนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ